สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิตาลีในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอิตาลีซึ่งตรงกับวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พณท่านนายแซโจ มัตตาเรล่าประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิตาลีกรุงโรมในโอกาสวันสาธารณรัฐของสาธารณรัฐอิตาลีข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดิ์ของท่านประธานาธิบดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอิตาลี ประเทศไทยให้ความสำคัญยิ่งต่อความสัมพันธ์ฉันมิตรที่มีมาอย่างยาวนานและความร่วมมือที่ประสบผลสำเร็จร่วมกับสาธารณรัฐอิตาลีหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ของไทยโดยเฉพาะในด้านการค้าและการลงทุนทั้งในบริบททวิภาคีและกรอบความร่วมมืออาเซียนสหภาพยุโรปข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความสัมพันธ์อันดีดังกล่าวประเทศของเราทั้งสองจะยังคงกระชับความร่วมมือที่มีอยู่ในทุกด้านให้แน่นแฟ้นและร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเต็มกำลังความสามารถในการยกระดับความร่วมมือกันไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตรเทคโนโลยีการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมแฟชั่นเพื่อให้บรรลุเป้าหมายอันนำไปสู่ประโยชน์สุขและความเจริญก้าวหน้าเป็นอเนกประการแก่ประเทศทั้งสองสืบต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติตอนพระราชปณิธานอนุรักษ์ผ้าไทยงามสง่าสู่สากลวันนี้เสนอเป็นตอนที่สอง
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีพระราชฤทัยมุ่งมั่นในการสนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเฉพาะอย่างยิ่งงานด้านการส่งเสริมและพัฒนาผ้าไหมไทยตลอดจนผ้าพื้นเมืองของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้มีความหลากหลายที่สะท้อนถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรมวิถีชีวิตของภูมิปัญญาท้องถิ่นสร้างอาชีพและรายได้ให้กับราษฎรได้อย่างมั่นคง ดังเป็นที่ประจักษ์ในฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่สื่อความหมายถึงแหล่งผลิตผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองตลอดจนสถานที่ที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงน้ำพระราชฤทัยอันลึกซึ้งที่ทรงเห็นถึงคุณค่าของผ้าไหมไทยและผ้าพื้นเมืองให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น ทั้งยังทรงเป็นแบบอย่างในการฉลองพระองค์ด้วยชุดผ้าไหมไทยเข้าร่วมงานพระราชพิธีต่างๆโดยทรงเลือกใช้ผ้าในการตัดชุดไทยพระราชนิยมได้อย่างถูกต้องตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้อย่างเหมาะสมและสง่างาม ดังพระราชดำรัสของพระองค์เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สายธารแห่งพระบารมีสู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืนในวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่ปวงประสบกนิกรชาวไทยได้ประจักษ์ชัดในความมุ่งมั่นในพระราชปณิธานของพระองค์
ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นที่จะสนองพระเดชพระคุณ พระมหากรุณาธิคุณ ในการสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธาน แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหมือนดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตั้งพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด และแผ่ขยายพระบารมี แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ และสมเด็จพระบรมราชชนนี ขอให้ทุกท่านณที่นี้ โปรดร่วมมือ ร่วมใจ และเป็นกำลังร่วมกับข้าพเจ้า ในการเผยแผ่สายธารแห่งพระบารมี สู่การพัฒนาสตรีที่ยั่งยืน
ความงดงามของผ้าไหมไทยเป็นที่จับตามองของชาวต่างชาติอีกครั้ง เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเยือนสหราชอาณาจักรเพื่อทรงเข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนระหว่างวันที่สี่ถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทรงฉลองพระองค์ซึ่งตัดเย็บด้วยผ้ากิจไหมลายดอกไม้สุดประณีตงามสมพระเกียรติเป็นที่จับตายิ่งในการเผยแพร่ความงามอันมีเอกลักษณ์ของผ้าทอจากภูมิปัญญาคนไทยและส่งเสริมผ้าไทยตลอดจนงานหัตถกรรมไทยให้ชาวโลกรู้จัก นอกจากฉลองพระองค์แล้วยังทรงเลือกกระเป๋าทรงถือที่เข้าชุดกับฉลองพระองค์ถึงกับมีชาวต่างชาติโพสต์สื่อโซเชียลถึงกระเป๋าทรงถือว่า That purse is fabulous anyone know who make it กระเป๋าใบนั้นช่างสวยเลิศเหลือเชื่อ ปัจจุบันผ้าไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนักออกแบบเสื้อผ้าชื่อดังของหลายๆประเทศที่ได้นิยมนำผ้าไทยไปออกแบบตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์เสื้อผ้าสำเร็จรูปและวางจำหน่ายในห้องเสื้อชั้นนำแล้วยังนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเข้ามามีบทบาทในการทำให้ผ้าพื้นเมืองของไทยได้อย่างดียิ่งจนผ้าไทยสามารถกลับฟื้นคืนชีวิตมาได้และมีชื่อเสียงไปทั่วโลก
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรการสวนสนาม Trooping the Colour The Major General's Review เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงดำรงตำแหน่งผู้ชำนาญการกองทัพบก เสด็จไปยัง Horse Guards Parade แล้วทรงพระดำเนินไปยังอัฒจันทร์โซนอี ทอดพระเนตรการสวนสนาม Trooping the Colour The Major General's Review เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ สาม ในการนี้โปรดให้กำลังพลจากกองทัพบกประกอบด้วย ศูนย์การทหารม้า หน่วยม้าทรงประจำพระองค์ กองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ และกรมการสัตว์ทหารบก ร่วมชมการสวนสนามเพื่อนำมาเปรียบเทียบและประยุกต์ใช้ ในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ของประเทศไทย ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ โดยมีหัวข้อที่สำคัญเช่น การจัดกำลังขบวนสวนสนามโดยเฉพาะกองทหารม้า ลำดับพิธี การตรวจแถวสวนสนาม รูปแบบขบวนกองทหารม้า การเปลี่ยนฝีเท้าสวนสนาม ดุริยางค์บนหลังม้าและเสียงสัญญาณ ตลอดจนการเคลื่อนย้ายม้าและการส่งกำลังบำรุง การสวนสนาม Trooping the Colour มีขึ้นทั้งหมด สาม ครั้ง ทุกวันเสาร์ที่ หนึ่ง สอง และ สาม ของเดือนมิถุนายนทุกปี โดยการสวนสนามครั้งที่ หนึ่ง และ สอง จะเป็นลักษณะการซ้อม เพื่อเตรียมไปสู่การสวนสนามจริงครั้งที่ สาม การสวนสนามในวันนี้เป็นการสวนสนามครั้งที่ หนึ่ง เรียกว่า The Major General's Review คือผู้บัญชาการทหารรักษาพระองค์ชั้นยศพลตรี จะเป็นประธานในพิธี ซึ่งคือพลตรีเจมส์บาวเดอร์ ผู้บัญชาการเขตลอนดอน และผู้บัญชาการกองพลทหารรักษาพระองค์ การสวนสนามครั้งที่สองเรียกว่า The Colonel's Review ผู้ที่เป็นประธานจะเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษของหน่วยทหารรักษาพระองค์ ซึ่งจะสลับเปลี่ยนกันในแต่ละปี และการสวนสนามครั้งที่สาม The King's Birthday Parade สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สาม จะเสด็จมาทรงเป็นประธานในพิธี โอกาสนี้พันเอกชิปส์โบรตัน และร้อยเอกอเล็กซ์วิลเลียร์สมิธ สังกัดกองพลทหารรักษาพระองค์ เป็นผู้ถวายรายงานตามลำดับพิธี โดยมีขั้นตอนการปฏิบัติในการสวนสนาม เริ่มต้นจากการนำขบวนกองผสมทหารราบเข้ามายังพื้นที่สวนสนาม นำโดยวงดุริยางค์เดินเท้า มีจำนวนทั้งสิ้น หก กองร้อย จาก ห้า กองพันทหารราบรักษาพระองค์หรือฟุตการ์ด รวมถึงขบวนทหารปืนใหญ่บนหลังม้า Horse Artillery เข้าสู่บริเวณพิธี ต่อจากนั้นขบวนประธานในพิธี นำโดยวงดุริยางค์บนหลังม้า ตามด้วยกองร้อยทหารม้า King's Life Guards เป็นกองร้อยนำประธานในพิธี และตามด้วยกองร้อยทหารม้า Blues and Royals เป็นกองร้อยตาม เมื่อทุกส่วนเข้าประจำที่ ประธานในพิธีจะตรวจแถวทหารกองผสม โดยเริ่มจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับ จากนั้นเป็นการสวนสนามของวงดุริยางค์เดินเท้าที่ย่านกลางลานสวนสนาม เมื่อวงดุริยางค์เข้าประจำที่แล้ว เป็นขั้นตอนการเชิญธงชัยเฉลิมพลโดยหมู่ธง และนำธงเข้าสู่แถวของกองผสม หลังจากนั้นเป็นการสวนสนามของทหารราบจำนวนสองฝีเท้า คือการเดินเปลี่ยนสูงหรือ slow march และการเดินสวนสนามปกติ quick time เมื่อจบการสวนสนามของทหารราบ เป็นการสวนสนามของทหารปืนใหญ่บนหลังม้าและกองทหารม้าจำนวนสองฝีเท้า คือฝีเท้าเดินและฝีเท้าวิ่งเรียบ เมื่อจบการสวนสนามเป็นขั้นตอนการออกจากบริเวณพิธี โดยเรียงจากทหารราบและทหารม้าตามลำดับ ทั้งนี้ลานสวนสนาม Horse Guards Parade เดิมเป็นลานภายในพระราชวังไวท์ฮอลล์ถูกทำลายด้วยเหตุเพลิงไหม้เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ได้บูรณะพื้นที่เพื่อสาธารณประโยชน์ และเป็นลานจัดสวนสนามเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระมหากษัตริย์ หรือที่เรียกว่า Trooping the Colour โดยตามธรรมเนียมจะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนของทุกปี ไม่ว่าพระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชสมภพในเดือนใดก็ตาม เนื่องจากเป็นช่วงที่สภาพอากาศเอื้ออำนวย โดย Horse Guards Parade ถูกรายล้อมด้วยอาคารสำคัญสำคัญของสหราชอาณาจักร อาทิ สำนักงานคณะรัฐมนตรี กำแพงสวนของบ้านเลขที่สิบ หรือทำเนียบนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร สวนสาธารณะเซนต์เจมส์พาร์ค โดยอาคารด้านทิศตะวันออกเป็นอาคารประตูโค้งที่มีหอนาฬิกาอยู่ด้านบน ซึ่งเป็นทางเข้าไปสู่พระราชวังไวท์ฮอลล์ พระราชวังเซนต์เจมส์ และพระราชวังบักกิงแฮม จึงมีทหารม้ารักษาพระองค์ประจำการที่ป้อมยามจนถึงปัจจุบัน ในขณะนี้ประเทศไทยได้เตรียมการจัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามของทหารรักษาพระองค์ ซึ่งกองทหารม้าจะจัดขบวนทหารม้ารักษาพระองค์ จากกองพันทหารม้าที่ ยี่สิบเก้า รักษาพระองค์ มีกำลังพลจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นาย และม้าจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ม้า แต่งเครื่องแบบเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์ และเครื่องม้าเต็มยศทหารม้ารักษาพระองค์ ที่มีรูปแบบการปฏิบัติที่ยิ่งใหญ่ รายละเอียดไม่แตกต่างไปจากของที่สหราชอาณาจักร ซึ่งกองพลทหารรักษาพระองค์พร้อมแนะนำและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการจัดกำลัง รูปแบบขบวนสวนสนาม และเทคนิคการฝึก โดยเฉพาะหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ในพิธี สำหรับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ คณะตามเสด็จศึกษาดูงาน จะได้นำเรื่องการถวายงานด้านการทรงม้า แด่พระบรมวงศานุวงศ์มาปรับใช้ รูปแบบการจัดขบวนสวนสนามของกองทหารม้า การเตรียมการและการฝึกขบวนสวนสนามม้า การพัฒนารูปแบบเครื่องแต่งกาย การตรวจความพร้อมของแถวทหารม้า รวมถึงการเคลื่อนย้ายและการดูแลสวัสดิภาพม้าให้เป็นไปตามหลักที่ถูกต้อง นอกจากนี้จะได้นำรูปแบบการฝึกกำลังพลให้มีความสามารถในการบังคับม้า มาพัฒนารูปแบบการสอนที่ทันสมัย รวมทั้งการสนับสนุนและงานด้านส่งกำลังบำรุงในเรื่องที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นไปตามพระประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการพัฒนากิจการของทหารม้ารักษาพระองค์กองทัพบกและประเทศชาติ ให้มีความทัดเทียมกับนานาประเทศต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวกหายุสมธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายทรงเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวกหายุสมธรรมเสริมสิริมงคลวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีซึ่งคณะธรรมยุตและสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าไตรเพื่อเชิญไปถวายประธานสงฆ์นวคหายุสมธรรมมีความหมายว่าธรรมที่เสมอด้วยอายุแห่งการกำหนดด้วยองค์เก้าหรือธรรมเป็นเครื่องเสมออายุด้วยนพเคราะห์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกำหนดเป็นราชประเพณีสวดมนต์สะเดาะพระเคราะห์สำหรับพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาเป็นประจำทุกปีดังนั้นนับแต่รัชกาลที่ห้ากระทั่งรัชกาลปัจจุบันจึงมีการสวดนวคหายุสมธรรมตามราชประเพณีโดยมหาเถรสมาคมมีมติให้คณะสงฆ์ทุกเขตปกครองจัดพิธีดังกล่าวถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาทุกปี
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางธรรมที่พระพุทธองค์ทรงได้ตรัสไว้โดยชอบผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store